ถ้าเพื่อนๆคลิกเข้ามาฟังพอดแคสต์นี้ครับแสดงว่าเพื่อนๆอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับความคิดไม่พึงประสงค์ที่สลัดยังไงก็ไม่หลุดสักทีใช่ไหมครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ฟังกันดูนะครับว่าวิธีแก้มันจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมหยิบข้อมูลนี้จากหนังสือตำรับด่วนซ่อมใจนะครับ The Instant Fix จากสำนักพิมพ์ Bookscape นะเขียนโดยคุณโอลิเวีย รีเมสนะครับโอเคนะครับเข้าเรื่องกันเลยเนาะเขาบอกว่าความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกอับจนหนทางและอยากหลีกหนีไปให้ไกลๆเนี่ยหรือว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมครับ ผู้เขียนนะเขาบอกว่าเขากลั่นเอาข้อมูลที่ค้นพบจากนักวิทยาศาสตร์นะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับการมองโลกแง่ดีมานำเสนอดูนะครับแล้วก็การมองโลกแง่ดีคืออะไรบ้างเหตุอะไรถึง คนมองโลกแง่ดีถึงดีมากกว่าคนอื่นแล้วก็มีวิธีใดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะครับก็ลองดูนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เลยเนี่ยวิธีแก้ที่เร็วๆที่สุดเนี่ยผมมีให้2ข้อนะครับก็คือ ข้อ1เอาจอมอันธพาลออกไปจากใจนะครับ คำพูดเนี่ยมีพลังมากกว่าที่เราคิดนะครับทุกครั้งที่คุณพูดกับตัวเองหรือว่าคนอื่นน่ะถ้าคุณรู้สึกวิตกกังวลหรือว่าไม่มีความสามารถหรือว่าเป็นคนขี้อายคุณกำลังโบกฉาบความคิดนี้ลงไปในจิตใต้สำนึกว่าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับทางออกนะครับก็คือคุณจะต้องเอาความคิดจอมอันธพาลพวกนี้ออกไปจากใจแล้วก็คุยกับตัวเองด้วยความหวังดีแบบเดียวกับที่คุณจะใช้พูดกับเพื่อนเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกกังวลหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ยให้เพื่อนๆคิดซะว่า ถ้าเพื่อนตัวเองนะครับตัวเราเองเนี่ยเป็นเพื่อนที่เรารักหรือว่าเป็นคนที่เรารักเนี่ยเราจะพูดแบบไหนเพื่อ ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะครับพูดแบบนั้นกับตัวเองนะครับข้อ2ถามตัวเองเลยครับว่ามีอะไรบ้างที่ฉันทำได้ในตอนนี้ที่จะเป็นประโยชน์กับฉัน เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกอับจนหนทางเพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าคิดว่าคุณได้ทำพลาดไปเนี่ยให้ถามตัวเองด้วยคำถามนี้นะครับว่า ถามว่ามีอะไรบ้างที่ฉันทำได้ในตอนนี้ที่จะทำให้ฉัน มีที่จะเป็นประโยชน์กับฉัน เพื่ออะไรเพื่อดึงตัวเองขึ้นมานั่งกุมพวงมาลัยแล้วเปลี่ยนโฟกัสของชีวิต หลังจากที่คุณลองทำแบบฝึกหัดนี้แล้วให้กลับมาพิจารณาปัญหาอีกครั้ง คราวนี้คุณจะมองปัญหาต่างจากเดิมนะครับแล้วอารมณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน คราวนี้เรามาดูจิตวิทยาของความกังวลกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับก็ ผู้ที่ตกอยู่ในภาวะวิตกกังวลนะครับมักจะคิดว่านิสัยขี้กลัวหรือว่าเครียดง่ายเป็นบุคลิกภาพที่ตัวเองมีมาแต่เกิดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกสิ้นหวังใช่ไหมผู้ที่รู้สึกสิ้นหวังวิตกกังวลเวลาต้องเข้าสังคมก็จะพลอยคิดว่าตนเนี่ยเป็นคนที่ดูประดักประเดิดหรือว่าขี้อายหรือเมื่อพวกเขาไม่อาจหยุดกังวลเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตพวกเขาก็จะคิดว่าตัวเองจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตไม่ค่อยได้ จึงมักจะรีรออยู่หลายปีนะกว่าที่จะกล้าเล่าให้ใครสักคนฟังถึงปัญหาที่กำลังจะเผชิญอยู่นะครับ ยังไงก็ดียิ่งคุณเริ่มจัดการกับความวิตกกังวลของคุณช้าเท่าไหร่เนี่ยความกังวลก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็ชีวิตคุณมากขึ้นเท่านั้น ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ เธอบอกว่าเธอและเพื่อนร่วมงานได้ค้นคว้าเกี่ยวกับโรควิตกกังวลทั่วไปนะครับซึ่งเป็นภาวะที่คุณไม่สามารถหยุดกังวลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆได้นะครับ และกังวลมากเสียจนอาจจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพนะครับ การศึกษาของเราแสดงให้เห็นว่าผู้ที่มีโรคกังวลเนี่ยทั่วไปนะจะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพหลายอย่าง ในระยะยาวนะครับในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็คือคุณอาจจะมีอายุขัยที่สั้นลงได้ เพราะว่าความวิตกกังวลเหนี่ยวนำให้คุณมีพฤติกรรมบางอย่างและหากคุณรู้สึกวิตกกังวลต่อเนื่องเป็นเวลานาน วิธีที่คุณมองตัวเองและนำเสนอตัวเองต่อโลกภายนอกครับ ก็อาจจะเปลี่ยนไป ความวิตกกังวลอาจจะสร้างแผลเป็นให้กับคุณได้ความคิดของเราเป็นเหมือนคำทำนายที่กลายเป็นจริงหรือ คือคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นยิ่งคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดูประดักประเดิดเวลาเข้าสังคมมากเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะยิ่งประดักประเดิดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ยิ่งคุณเริ่มคิดว่า ตัวเองวิตกกังวลมากแค่ไหนคุณก็จะยิ่งขี้กังวลมากขึ้นเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะซึมซับสิ่งต่างๆที่คุณกลัวเข้ามาในจิตใจเหมือนกับผ้าคลุมนะครับต้องคำสาปในหนังสือนิทานที่ มันคลืบคลานเข้ามาหาคุณแล้วก็พรากอิสรภาพในการเป็นตัวของตัวเองไปจากคุณในตอนแรกนะครับ ผ้าคลุมเนี้ยจะอยู่ที่ปลายมือและเท้าของคุณแล้วจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาคลุมตัวคุณจนมิด แต่สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องไม่ลืมว่าภายใต้ผ้าคลุมนั้น คุณก็ยังเป็นคุณนะครับเป็นตัวตนแท้จริงที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ มีความคิดและความสร้างสรรค์อันเป็นเอกลักษณ์คุณยังคงมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองที่สามารถทำให้คนอื่นหัวเราะหรือว่าฟังเรื่องราวที่คุณเล่าด้วยความสนใจได้ เมื่อเวลาผ่านไปยิ่งคุณปล่อยให้ความคิดบางอย่างแทรกซึมเข้ามาในใจเนี่ย เช่นความคิดที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลคุณก็จะยิ่งรู้สึกจนตรอกมากขึ้นแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงสภาวะนี้ได้ยังไง ใช่ไหมครับ ขอให้คุณสนใจเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการตามหา ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการหลีกเลี่ยงเวลาที่เราพยายามระงับความคิดที่เราไม่ต้องการเช่นแบบสิ่งที่เราอยากจะหนีเนี่ยความคิดเหล่านั้นมันจะวกกลับมาหาเราเหมือนบูมแมลง ซึ่งอันนี้จริงนะเพราะว่าผมเคยมีความรู้สึกนี้แล้วก็ ยิ่งเราอยากจะหนีมันเท่าไหร่มันจะยิ่งวกกลับมาเท่านั้นนะครับเช่นลองพยายามไม่นึกถึงสปาเกตตี้พูนจานแสนน่ากินเป็นเวลาสัก5วินาทีสิถ้าคุณเป็นเหมือนนะเป็นเหมือนกันคุณทำไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าการพยายามหลีกหนีความคิดอะไรบางอย่างนะครับกับยิ่งกระตุ้นให้เราสร้างภาพของสิ่งนั้นในใจ ซึ่งยิ่งตอกย้ำให้เรานึกถึงสิ่งที่เราพยายามเลี่ยงเข้าไปอีกเช่นเดียวกับทุกอย่าง ยิ่งคุณเริ่มบอกตัวเองให้หยุดวิตกกังวลมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งจินตนาการและเริ่มรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น ดังที่จิตแพทย์คาร์ลยุงนะครับเขียนไว้ว่าสิ่งใดที่คุณต่อต้านสิ่งนั้นจะยิ่งคงอยู่เมื่อเราต่อต้านความคิดมันจะยิ่งรัดเราไม่ปล่อยนะครับ หลังจากที่คุณรู้แล้วว่าต้องการจดจ่อกับอะไรนะครับ ให้เปลี่ยนความคิดนั้นเป็นการกระทำในแบบที่คุณชอบ ตอนที่เธอ เขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆโอเค เธอบอกว่า ตอนที่เธอเขียนวิทยานิพนธ์ความยาว 45,000 คำเนี่ย มีบางวันที่เธอไม่อยากเปิดแล็ปท็อปแล้วก็นั่งจ้องตัวอักษรอีกต่อไปแล้ว แต่ว่านาฬิกากำลังนับถอยหลังและเส้นตายก็ใกล้เข้ามาทุกที ทุกครั้งที่นึกถึงงานที่ต้องทำเธอจะรู้สึกอึดอัดไปทั้งตัวนะครับทุกครั้งที่คิดว่าต้องหยุดผลาญเวลาได้แล้วเนี่ยเธอก็จะยิ่งเขียนงานไม่ออกพอคิดได้ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนวิธีทำงานแล้วหันมาคิดถึงเฉพาะสิ่งที่เธอต้องการ เธอต้องการทำวิทยานิพนธ์ที่น่าสนใจเขียนงานที่ผู้คนจะอ่านด้วยความอยากรู้อย่างแท้จริง และเธอก็ตระหนักว่าฉันไม่มีวันทำสำเร็จหรอกถ้ายังยึดติดอยู่กับรูปแบบการเขียนที่แห้งแล้งอย่างที่เธอมองว่างานวิชาการควรจะเป็น เธออยากให้วิทยานิพนธ์ของเธอเป็นเหมือนนวนิยายที่วางไม่ลงเธอเลยพูดว่าเป็นไงกันวะ ไม่ใช่เป็นไงเป็นกันวะนะครับแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบการเขียน นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกสนุกกับการเขียนวิทยานิพนธ์ ฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเขียนได้ถึงครึ่งบทภายในวันเดียวเธอบอกนะครับแล้วก็เธอก็เริ่มเขียนบทอื่นๆแล้วพอรู้ตัวอีกทีวิทยานิพนธ์ก็เสร็จแล้ว มีบางวันเหมือนกันที่ความคิดเก่าๆอันเต็มไปด้วยความกลัวมันหวนกลับมา แล้วเธอก็กลับไปทำงานด้วยแนวทางเดิมนะครับบางครั้งเธอก็กังวลว่าถ้ากรรมการไม่ชอบวิทยานิพนธ์ของฉันล่ะถ้าเขาไม่ให้ฉันจบว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่เป็นสิ่งที่ผิดล่ะ แต่ว่าเธอก็ทำต่อไปอยู่ดีแล้วก็รู้สึกดีด้วยเธอรู้สึกดีเพราะว่าได้ทำงานในแบบที่เธอชอบมาก การให้ความสำคัญแค่กับสิ่งที่คุณต้องการและทำในแบบที่คุณชอบสามารถลดความรู้สึกอับจนหนทางได้นะครับนี่เป็นเทคนิคที่ทรงพลังเพราะว่ามันช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุและปล่อยวางอย่างอื่นทั้งหมดเช่น ได้ออกกำลังกายด้วยวิธีที่คุณชอบแทนที่จะทำแบบที่คุณคิดว่าตัวเองควรทำเป็นต้น ถ้าคุณไม่ชอบวิ่งก็ลองไปเต้น ถ้าคุณไม่ชอบเต้น ก็ลองไปวิ่งนะครับ <laughs> ลองดูนะครับคือประเด็นของ ข้อนี้ก็คือบอกว่าให้โฟกัสไป ในสิ่งที่คุณชอบทำนะครับในสิ่งความกลัวความกังวลต่างๆเนี่ย ไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับให้โฟกัสเรื่องจุดโฟกัสลืมเรื่องที่จะต้องคิดถึงมันก็ได้แค่โฟกัสในสิ่งที่คุณชอบทำแค่นั้นพอแล้วการคิดบวกช่วยคุณได้ยังไงใช่ไหมครับ บางคนอาจจะชอบบอกว่าโลกสวยใช่ไหมหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งผมว่ามันอาจจะเป็น คำที่มีความหมายต่างกันแต่พอเราบอกว่าการคิดบวกเนี่ยมันอาจจะรวมผนวกไปกับการคิดแบบโลกสวยซึ่ง มันอาจจะมีนัยยะที่ต่างกันนะครับแต่ว่า คราวนี้เราจะมาดูกันว่าการคิดบวกเนี่ย มันจะช่วยเราได้ยังไงนะครับการคิดบวกเป็นอีกกลยุทธ์ที่ช่วยคุณได้ทุกเมื่อเมื่อต้องรับมือกับความคิดเชิงลบ และต้องการปรับอารมณ์ เราทุกคนต่างเคยพบเจอคนที่มองโลกในแง่ดีใช่ไหมครับคนเหล่านี้คือคนที่มักจะมองเห็นแง่งามนะครับในทุกอย่างรอบตัวนะครับผมว่าในชีวิตเราจะต้องมีคนแบบนั้นนะ ที่แบบเขาจะเป็นคนที่มองอะไรก็ดีไปหมดอ่ะเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีความหวังอยู่เสมอว่าปัญหาที่เขามีเนี่ยจะคลี่คลายลงได้ พวกเขามักจะสังเกตเห็นแล้วก็จดจำสิ่งดีๆนะครับเธอบอกว่าเธอได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอเลนนะครับเธอคือนิยามของคนคิดบวกที่แท้จริงอะไรก็ตามที่คุณเห็นว่าเป็นอุปสรรคเธอจะมองเป็นโอกาสหากคุณบ่นว่างานเยอะเกินไปเธอจะมองว่ามันเป็นงาน เธอจะมองว่างานเป็นเหมือนคำชมว่าเจ้านายของคุณไว้ใจและเชื่อใจคุณมาก หากคุณบ่นเรื่องเพื่อนบ้านเธอจะชี้เห็นสิ่งดีๆที่เพื่อนบ้านทำให้คุณหากคุณหัวเสียที่อุตส่าห์เตรียมตัวสัมภาษณ์งานเสียดิบดีแต่ก็ไม่ได้งานเธอก็คงจะบอกว่าอย่างน้อยคุณก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและความรู้ทุกอย่างจะเป็นประโยชน์กับคุณได้ในอนาคต ความลับของคนคิดบวกอย่างเอเลนคือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่าความเชื่อในอำนาจควบคุมภายในตน ซึ่งหมายความว่า พวกเขาเชื่อว่าชีวิตลิขิตได้ด้วยการกระทำตัวเอง ครับและแนวคิดนี้สามารถหักล้างความรู้สึกมืดแปดด้านได้ นี่แหละคือประโยชน์ของการคิดบวกนะครับ คนที่มองโลกในแง่ดีและคนที่มองโลกในแง่ร้ายต่างกันตรงที่มุมมองที่พวกเขามีต่อความล้มเหลว หากคนที่มองโลกในแง่ร้ายล้มเหลวในการทำงานบางอย่างใช่ไหมครับพวกเขาก็จะมองว่านั่นคือภาพสะท้อนด้านลบของตนเอง และสร้างข้อสรุปแบบเหมารวมที่จะทำให้รู้สึกสิ้นหวังกับทุกอย่างในชีวิตเช่นหากคนที่มองโลกในแง่ร้ายทำผิดพลาดพวกเขาอาจจะพูดว่า โชคไม่เคยเข้าข้างฉันเลยนะ แต่คนที่มองโลกในแง่ดีจะไม่ด่วนสรุปอะไรแบบนั้นนะครับพวกเขาจะมองว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งชั่วคราวซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวตนพวกเขาเลยพวกเขาอาจจะพูดว่ากลยุทธ์นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครั้งต่อไปเราควรจะลองวิธีอื่น และเพราะไม่ได้ใจร้ายกับตัวเองพวกเขาจึงมีกำลังใจที่จะลองใหม่อีกสักครั้ง เนื่องจากคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับเชื่ออำนาจควบคุมภายในตัวเองนะครับ และคิดว่าตนคือผู้ลิขิตชะตาชีวิตตัวเองพวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีพลังและมุ่งแก้ปัญหา พวกเขาจะประเมินว่าต้องทำอะไรบ้างจากนั้นก็ลงมือทำในทางตรงกันข้ามหนทางชีวิตของคนที่มองโลกในแง่ร้ายกลับหม่นหมองไปด้วยความลังเลและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป นะครับ การมองโลกในแง่ดีเนี่ยมันไม่เพียงช่วยให้คุณมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างออกไปด้วยนะครับแต่ว่ายังส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณด้วยนะครับ เขาบอกว่าการศึกษาพบว่าคนที่มีเชื้อ HIV เนี่ยพบว่า คนที่มองโลกในแง่ดีมีการลุกลามของโรคช้ากว่าอีกกลุ่ม อาจกล่าวได้ว่าการมองโลกในแง่ดีมีสหสัมพันธ์กับการลุกลามของโรคที่ช้ากว่าซึ่งอันนี้ผมอยากจะเสริมว่าผมอ่านเจอในหลายเล่มนะเขาก็บอกในแง่นี้เหมือนกันคือความคิดเราครับมันส่งผลต่อร่างกายจริงๆแล้ว ยิ่งเราคิดลบเยอะๆเนี่ยร่างกายเรามันก็จะ เลวร้ายลง ไปเร็วแบบไม่น่าเชื่อแต่ถ้าเราเหมือนที่คนที่เขาบอกว่าถ้าเป็นมะเร็งเนี่ย คุณจะต้องมีกำลังใจดีๆแล้วก็ อย่าหดหู่อย่าเพิ่งท้อถอยอะไรเงี้ยให้สู้ แล้วหลายเคสนะครับคนที่สู้คนที่มีกำลังใจอยู่เสมอก็รอด นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ทุกคนซึ่งมันก็อาจจะฟันธงไม่ได้นะแต่ว่าการวิจัยก็บอกว่ามันการที่เรามองโลกในแง่ดีมันทำให้การลุกลามของโรคเนี่ยมันช้าลงอย่างมากนะครับ คนที่คิดบวกมากกว่าก็จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดเหมือนกันแต่ก็ยังดำเนินกิจกรรมในชีวิตต่อไปแม้ว่าจะเจ็บปวด แน่นอนว่าคุณจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนหรือจะทำอะไรได้หรือไม่ย่อมขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคหรือว่าอาการที่คุณประสบแต่ประเด็นสำคัญนะครับอยู่ที่ว่ามุมมองที่เราใช้มองปัญหาสามารถเปลี่ยนแนวทางการดำเนินชีวิตของเราและการมองโลกในแง่ดีก็ช่วยให้อะไรดีขึ้น มากกว่าการมองโลกในแง่ร้ายนะครับ คราวนี้เราไปพูดในแง่จิตวิทยาแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะมาดู กลยุทธ์กันบ้างนะครับ5กลยุทธ์นะครับเพื่อที่จะทำให้เราคิดบวกมากขึ้น นะครับ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือว่ารายล้อมไปด้วยเหล่าคนที่คิดลบชวนให้หดหู่เนี่ยคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างคุณจะสามารถคิดบวกมากขึ้นได้ไหมแล้วก็จะเอาชนะความลังเลที่ฉุดรั้งคุณไว้แล้วลงมือทำสิ่งต่างๆให้ง่ายขึ้นได้ยังไงนะครับ ข้อ1ครับขับเคลื่อนชีวิตด้วยเป้าหมายไม่ใช่อารมณ์ สิ่งที่อาจพ่วงมากับการมองโลกในแง่ร้ายคือความกลัวและความวิตกกังวลเนื่องจาก คนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยใช้อารมณ์แล้วก็ ความลังเลนะเป็นแรงผลักดันพวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะทำอะไรช้าลง แล้วก็หยุดนิ่งในที่สุด พวกเรามองโลกในแง่ร้ายจะลงมือทำอะไรก็ดูยากไปหมดใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลสำคัญที่เราจะต้องลงมือทำตามเป้าหมาย ไม่ใช่อารมณ์ดังนั้นไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรอยู่ข้างในใจให้ลองพิจารณาดูว่าคุณอยากนำพาชีวิตไปสู่จุดไหนนะครับแล้วก็วางแผนให้สอดคล้องกับเป้าหมายนั้นในทางกลับกัน หากเราวางแผนด้วยความกลัวและความวิตกกังวลเนี่ยเราจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรเต็มที่และนั่นก็คงจะไม่ค่อยดีแน่ๆนะครับ ปัญหาสำคัญปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมก็คือคุณจะไม่ลงมือทำอะไรเลยจนกว่าจะรู้สึกมีแรงจูงใจนะครับจนกว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ที่ใช่นะครับซึ่งหมายความว่าคุณก็จะต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าจากภายในแล้วจึงค่อยลงมือทำแต่ถ้าคุณอยากเอาชนะความเฉยชาและอารมณ์ที่ฉุดรั้งคุณไว้คุณจะต้องเดินหน้าทำในสิ่งที่ช่วยให้บรรลุเป้าหมายนะครับไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงอยู่ก็ตาม วิธีนี้จะช่วยให้คุณกลับมาเดินเครื่องได้ใหม่และประกายแสงแห่งความหวังและการคิดบวกก็จะปรากฏขึ้นอีกครั้งนะครับข้อ2คือลดความอิจฉานะครับผู้คนที่คุณพบเจอเนี่ยมีอิทธิพลต่อการมองโลกในแง่ดีของคุณนะบางครั้งถ้าคุณพบเจอคนที่คุณมองว่าประสบความสำเร็จมากกว่าคุณคุณอาจจะสังเกตได้ว่าตัวคุณจะรู้สึกโกรธหรือว่าไม่พอใจคนเหล่านั้นโดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับอารมณ์ของคุณอาจจะดิ่งลง คุณไม่รู้แน่ชัดว่าทำไมถึงไม่ชอบพวกเขาแต่คุณหงุดหงิดมากที่ได้เห็นว่าชีวิตของพวกเขาแทบจะสมบูรณ์แบบ บางทีพวกเขาอาจจะมีคู่ครองดีมีงานดีมีบ้านที่สวยกว่า บางทีเราก็รู้สึกมีความคิดลบต่อคนอื่นได้เมื่อคนคนนั้นมีคุณสมบัติบางอย่างที่เราเนี่ยก็อยากมีนะครับแต่บางทีคนเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณเห็นว่า จริงๆแล้วชีวิตอาจจะไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่อีกมากถ้าตอนนั้นคุณผลักดันตัวเองมากกว่านี้นิดหรือเลือกที่จะออกไปเผชิญความท้าทาย และความจริงข้อนี้เองที่ทำให้คุณเจ็บปวด มันคือความจริงนะครับ ไม่ว่าเหตุผลของคุณจะเป็นอะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณอยากหลีกเลี่ยงคนคนนี้เพราะว่าคุณอยากหลีกหนีความเจ็บปวดที่คุณรู้สึก แต่ทำไมไม่ลองใช้กลยุทธ์อื่นดูนะครับถ้าลองคิดว่าถ้าคุณใช้สถานการณ์ที่นี้ทำให้เกิดประโยชน์ยังไงคุณเรียนรู้จากมันได้ไหมนะครับการคิดแบบนี้ต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าการเกลียดคนคนนั้นไปเลยเพราะว่ามันง่ายกว่าใช่ไหมต้องมีเหตุผลที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะตอนนี้สิบ่อยครั้งชีวิตอาจจะกำลังบอกคุณว่ามันยังไม่สายเกินไปที่จะตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ลงมือทำซะ ใช่ใช้คนเหล่านี้ครับเป็นแรงบันดาลใจแทนที่จะนำมากดดันให้ตัวเองรู้สึกต่ำต้อยนะครับ การคิดเช่นนี้คือการมองโลกในแง่ดีและเลือกมองด้านสว่างของชีวิต พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณเจอคนที่ดีกว่าคุณแล้วคุณรู้สึกว่าอยู่ๆก็เกลียดเขาแล้วก็ไม่อยากเจอเลยให้ลองเปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยนว่า ทำไมไม่ถามมาว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จแล้วใช้เขาเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าถ้าเราคุยกับเขาได้ ถามประสบการณ์จากเขาดูไหมว่าเขาทำยังไงถึงจะเป็นอย่างนี้ถ้าคนคนนั้นเขาใจดีบอกเราอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับเรานะมากกว่าการที่เราจะไปเกลียดเขาเลยโดยที่ ไม่มีสาเหตุหรือว่าเพราะว่าเราอิจฉาเขานะครับซึ่งมันก็จะไม่ได้ส่งผลดีกับเราและก็เขาด้วยนะครับ3ครับใช้เวลากับคนคิดลบให้น้อยลงนะครับบางครั้ง คนที่บั่นทอนอารมณ์ของเราอาจจะเป็นเพื่อนเรานะครับ เพื่อนร่วมงานและก็แน่นอนว่า คนในครอบครัวด้วยนะครับเมื่อว่าคุณดีใจตื่นเต้นกับเสื้อผ้าที่เพิ่งซื้อมาใหม่พวกเขาอาจจะพูดว่าโอ้โหนี่ต้องซื้อเสื้อโค้ทใหม่อีกแล้ว คนเหล่านี้จะฉุดคุณลงมานะครับแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเปล่าประโยชน์ที่จะพยายามเพราะว่าชีวิตดูมีอุปสรรคมากเหลือเกินบ่อยครั้งพวกเขาจะบอกว่าที่พวกเขาพูดแบบนี้กับคุณก็แค่อยากช่วยให้คุณมองโลกตามความเป็นจริงทำไมไม่อยู่ในโลกความเป็นจริงใช่ไหมครับ การใช้เวลากับคนที่ชอบเด็ดปีกนะในหนังสือคำว่าเด็ดปีกของคุณให้น้อยลงเนี่ยย่อมดีต่อสุขภาพของคุณมากกว่า เพราะว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่ส่งต่อถึงกันได้นะครับการใช้เวลาอยู่กับคนที่มองเห็นแต่ปัญหาแล้วก็อุปสรรคในชีวิตบ่อยๆ อาจจะส่งอิทธิพลต่อคุณในทางที่ไม่ดีได้และ พรากแรงจูงใจในการลองทำสิ่งใหม่ๆไปจากคุณได้ นะครับ นะครับข้อ4ครับ ตั้งคำถามที่สำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดูนะครับเคล็ดลับนี้เข้าคู่กับคำแนะนำของข้างต้นนะคือคนที่เราเลือกใช้เวลาด้วยอาจจะปฏิบัติต่อเราด้วยวิธีที่บั่นทอนความคิดบวกของเรา บางทีเขาอาจจะวิพากษ์วิจารณ์คุณอย่างเนียนๆนะครับติติงคุณเวลาใช้ไวยากรณ์ผิดหัวเราะเมื่อคุณไม่รู้อะไรบางอย่างเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้าง toxic นะคุณอาจจะชอบใช้เวลากับพวกเขาก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็มีหลายครั้งที่มันแบบ มันทำให้คุณรู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำไมด้อยหรือ สิ่งแย่ที่สุดคุณอาจจะทำได้ก็คือพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกใจคนเหล่านั้น บางทีเนี่ยคุณอาจจะพยายามแก้ไขข้อบกพร่องตามที่คนอื่นบอกแต่แล้วข้อบกพร่องอย่างอื่นก็ปรากฏขึ้นมา และคุณก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง ไปเรื่อยๆโดยที่มันไม่ใช่ตัวคุณเลยนะสิ่งนี้สามารถส่งผลเสียอย่างรุนแรงต่อการเห็นคุณค่าในตัวเองและการมองโลกในแง่ดีของคุณได้นะครับ บททดสอบเพื่อดูว่าคู่รักหรือว่าเพื่อนของคุณกำลังกัดกร่อนการคิดบวกของคุณหรือไม่ คือการถามตัวเองว่าคุณรู้สึกมีพลังมีเสน่ห์และสนุกสนานมากขึ้นเมื่ออยู่ใกล้ๆคนเหล่านี้ไหม หรือว่า คุณรู้สึกว่าคุณดีไม่พอเลยนะครับ ถ้าคุณเวลารู้สึกราวกับว่ากำลังแหลกสลายเวลาอยู่กับคนเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือให้จำไว้ว่าต้องไม่โทษตัวเองนะครับ ฝ่ายที่ปฏิบัติกับคุณแบบนี้ต่างหากที่ต้องรับผิดชอบ คนที่ควรค่าแก่การคบหาด้วยจะรู้จักปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเคารพและให้เกียรติ ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นแฟนคุณก็ตามหรือว่าจะเป็นคู่ชีวิตคุณ แต่ว่า คุณอาจจะรักเขาแล้วก็ชอบอยู่ด้วยกัน แต่ว่าการที่เราพูด คู่ชีวิตนะครับ พูดแซะกันบ่อยๆ พูดถึงข้อเสียกันบ่อยๆ พูดว่าคุณหัวเราะคุณเยาะเย้ยคุณบ่อยๆเนี่ย เขาอาจจะมองเป็นการเล่นนะ แต่ว่าถ้ามันทำให้คุณรู้สึกด้อยกับตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ย คุณก็อาจจะต้องมาคุยกันแล้วแหละว่า เฮ้ย ทำแบบนี้ฉันรู้สึกอย่างนี้นะ แล้วถ้าแก้กันไม่ได้เนี่ย จะเอายังไงต่อ นะครับ ข้อ5ครับ เติมพลังให้วันของคุณนะครับ ในแต่ละวันให้ทำกิจกรรมที่จรรโลงใจหรือว่าช่วยให้คุณมีพลังเช่น สระผม นะครับ เปลี่ยนทรงผมใหม่ ออกไปวิ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งง่ายๆ แต่ว่าการทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นเหมือนกับก้อนอิฐนะครับ ที่คุณค่อยๆปูลงไปเพื่อสร้างหนทางสู่การเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็การมองโลกในแง่ดีนะครับ ก็อย่าลืมทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนี้ด้วยนะครับ โอเค สรุปคือถ้าคุณลองถามคนทั่วไปที่พบตามท้องถนนนะว่าอยากเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายหรือมองโลกในแง่ดี คำตอบก็คงจะง่ายๆนะครับ เพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่ต้องการเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้ว เป็นคนที่มองเห็นด้านบวกของสิ่งต่างๆนะครับ เป็นคนที่เห็นว่าแก้วน้ำมีอยู่ครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ การเป็นคนคิดบวกไม่ใช่เรื่องยาก คุณสามารถฝึกฝนได้โดยการใช้กลยุทธ์ที่เราบอกกันไปเมื่อกี้นะครับ เริ่มจากการปฏิบัติต่อตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ใช้เวลากับคนที่ปฏิบัติที่ดีต่อคุณให้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ อยู่กับคนที่คิดบวกให้มากขึ้น แล้วก็เติมพลังของตัวเอง ในทุกๆวันนะครับ มันก็เป็นหนทางในการ กลายเป็นคนคิดบวกขึ้นได้ แล้วก็ไม่รู้สึกกังวลอีกต่อไปเนาะ โอเคครับ คำสั้นๆของวันนี้ก็คือ ถ้าคุณอยากรู้สึกเลิกกังวล ก็คือ คิดบวกมากขึ้นนั่นแหละครับ โอเค <coughs> เสียงหายแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ